โอ้โหคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Da Vinci Alive นะครับชั้น 6ไอคอนสยามนะครับโอ้โหควันขึ้นมาเลยครับ โอ้โหมากับลำธาร สายน้ำไหลๆอ่ะ นี่ครับโอ้โห โอเคครับ นี่ครับ The Secret of Mona Lisa นะครับผม สวยๆเลยครับอยู่เคียงข้างกับทางออกแล้วก็ทางเข้านะครับ ซึ่งด้านข้างจะมี The Last Supper หรือพระกยาหารค่ำมื้อสุดท้ายด้วย นะครับผมรวมถึงเครื่องดนตรีทัศนศาสตร์และเวลา นะครับ ก็คืออยู่ในส่วนของ musical นั่นเอง นะครับ เริ่มจาก ตัวแรกเลยครับ Pianola Portatile นะครับเปียโนแบบพกพา นี่ครับโอ้โหไม่ธรรมดา เปียโนแบบพกพานะครับต่อไปครับเป็น Flauto Doppio หรือว่าขลุ่ยคู่ นะครับผม ก็คือdouble flute ใช่ไหมถ้าภาษาอิตาเลียน double จะเรียกว่า doppio แล้ว flauto ก็คือฟลุตนะครับก็คือขลุ่ยคู่นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นชุดเหมือนราชินีเลยนะครับ ก็จะเรียกว่า costumista ขอไป costumista costume นั่นแหละแต่ภาษา อิตาเลียนจะเรียกคนออกแบบเครื่องแต่งกายว่า costumista นะครับ ตรงนี้ผมเห็นผมคิดถึงพวกโปแลนด์เซอร์เบียไงไม่รู้ คล้ายๆคล้ายๆนี่ครับก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆ รถลากหรือว่าเกวียนอะไรสักอย่าง ใช่ครับนี่ครับ musical นะครับผมก็คือตรงนี้อันนี้ครับก็จะเรียกว่า Tamburo Meccanico นะครับกลองเครื่องกล นะครับแล้วก็นี่ครับ Stanza degli Specchi นะครับ degli นะใช่ห้องกระจก นะครับผม ธงเซอร์เบียอีกแล้วเอ้าเห็นเงาตัวเองซะแล้ว โอเค ห้องกระจกนะครับเข้าไปเราจะมึนๆงงๆหลงๆ เข้าได้มากที่สุดพร้อมกัน2ท่านเท่านั้น นะครับ ซึ่งไม่มีผลเพราะว่าผมเข้าคนเดียว นะครับผมนี่ครับ เข้ามาแล้วเป็นห้องกระจกเลยครับ ออกจน บางทีก็งงครับว่า เราเป็นใครยังไงกันแน่งงไปหมดแล้วครับตอนนี้ อ่ะโอเคเรียบร้อย ออกมาเนี่ยครับก็ถึงบอกว่าให้เขาได้สองนะเพราะมากกว่านี้ก็จะดูไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่ขลัง ต่อไปครับไปที่สตูดิโอดิโวลาโน นะครับล้อตุนกำลังหรือว่า flywheel นะครับผม นี่ครับสวยๆ ต่อไปครับเป็นที่คาลันดราโอลามินาโทโย นะครับผมเครื่องบดลูกกลิ้งนะครับหรือ rolling mill นะครับ สวยๆเลยครับ Study without design spoil the memory and it retain nothing that it take in Leonardo da Vinci ครับ ต่อไปครับจะเป็น Sega Idraulica ใช่ครับ Sega Idraulica ก็คือเลื่อยไฮดรอลิก นะครับผม นี่ครับเลื่อยไฮดรอลิก นี่ครับโอ้โห ปึ๊บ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 นี่ครับสวยมาก ใช่ครับเขาเรียกว่าฟิสิกส์ แล้วก็ mechanical principle นะครับผมโอ้โห เลื่อยเอ้ยเครื่องกลเอ้ยอะไรต่ออะไรมากมาย นะครับ แล้วนี่ครับ Ingranaggio นะครับ Elico Ideale o vite senza fine กลไกเฮลิคอย นะครับผม ต่อไปครับเป็น Cuscinetto a sfere นะครับหรือตลับลูกปืน นะครับ สวยครับสวยมาก นี่ครับเป็นตลับลูกปืน สวยมากครับแล้วก็อันนี้ครับ Cuscinetto a sfere e a rulli นะครับตลับลูกปืนกลิ้ง จะมีเงานิดหน่อยเนาะไม่เป็นไร นี่ครับ ตลับลูกปืนกลิ้งเลยนะครับอันนี้ ใช่ครับแล้วก็นี่ครับ Ingranaggio a Lanterna กลไกไฟฉายล้อเฟืองครับ แล้วก็นี่ครับ Martelletto a clic หรือแม่แรงนั่นเอง นะครับเรียกว่าแจ็คก็ได้ นี่ครับแม่แรงโอ้โห อันนี้ครับ Martello a camme ค้อนที่ขับเคลื่อนด้วยลูกเบี้ยวเยื้องศูนย์ สวยมากครับ มุมนี้แล้วกันเนาะ ใช่ แล้วก็อันนี้ครับ Trasformazione del moto alternato นะครับก็คือกลไกการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ต่อเนื่องเป็นแบบการเคลื่อนที่แบบสลับ ฟิสิกส์เลยนะเนี่ย ย้อนไปนี่ คิดถึงพวกสมดุลกลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่เลย ทรงมันได้หมดยังครับหมดแล้วเนาะ ที่เดินจนครบเลยใช่ไหมเนี่ยต่อไปครับมาที่ด้านนี้บ้างครับ เป็น Vite d'Archimede นะครับหรือสกรูของอะคิมิดิสนะครับผม สกรูยาวมากครับ เนี่ยครับสกรูของอะคิมิดิสนะครับ ใช่ตรงกลางนี่ คิดถึงพวกแบบลูกเสือเนี่ยนารียุวกาชาติเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะก่อกองไฟหรือไงไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ นะครับอันนี้ครับบิลเลโอนาร์โดบิช นะครับผม อ๋อก็คือเพื่อเลื่อนได้ใช่ไหม โอ้โห ใช่เป็นแบบเหมือนกับโอ้โหตรงกลางมันเป็นล็อกไว้ ครับผม ได้ครับแล้วก็อันนี้ก็มีเครื่องเล่นอีกอันหนึ่งนะครับ โอ้โหมีซี่ตรงกลางด้วยนะ โอ้โห ใช่มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะครับผมไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน หลักการฟิสิกส์และกลศาสตร์ก็เลยไปแล้วแหละครับด้านนี้ หลักการฟิสิกส์และกลศาสตร์ ใช่ครับ อันนี้ครับตรงกลางครับก็คือ Ponte Salvatico นะครับสะพานฉุกเฉิน นี่ครับ Ponte Salvatico ที่ให้ดูตอนแรกนั่นแหละ นะครับ อันนี้ก็คือ battello a pale a manovella นะครับ หรือเรือพาย paddle boat นั่นเองนะครับ มีรูป Aquatic and Hydraulic หรือ Hydraulic นั่นเองนะครับ Hydraulic ใช่ อันนี้โอ้โหอย่างกับบนเรือยังไงไม่รู้ครับอันนี้ ก็คือเรือตัวถังคู่ นะครับ Scafo a doppia carena ใช่ใช่แล้วนี้ Respiratore Subacqueo นะครับ อุปกรณ์ช่วยหายใจ นะครับผม Guanti Pirati ถุงมือพาย นี่ครับ โอ้โหถุงมือพาย นี่ครับชูชีพครับ Salvagente นี่ครับชูชีพ ใช่ บางทีไม่เข้าใจคิดว่าโดนัท <laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้ครับอุปกรณ์ดำน้ำหรือ Scafandro นี่ครับ อันนี้ครับเรือพาย ไม้พายครับ ก็คือทุ่นระดับเดินบนน้ำคล้ายๆไม้พายใช่ใช่ตรงคล้ายๆไม้พาย อันนี้รูป ใช่ครับ ใช่ก็ขอแบบประมาณว่าภาพรวมแล้วกันเนาะเป็นใหญ่ๆเลย ครับ ได้ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกับผมมาต่อ นะครับผมกับทาราแม็กเที่ยวสุดขีดครับ